สวัสดีเพื่อนๆที่ดูอยู่ใน YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็คนที่สนใจการ custom รถโดยเฉพาะแบรนด์ Triumph ครับ เป็นแบรนด์ที่ทางเราเนี่ยถนัดมากๆนะครับในการจัดทรงทำหล่อๆออกไปนะครับ หลายคันเนี่ยก็คือรถเดิมของเขาเนี่ยเป็นคลาสสิกนะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยอาจจะเบื่อทรงเดิมแล้ว เอามาเปลี่ยนทรงใหม่ให้กลายเป็นอีกสไตล์อีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยส่งมาจากต่างจังหวัดทั้งนั้นเลยนะครับ บางคนเนี่ยมีรถอยู่แล้วส่งมา บางคนเนี่ยไม่มีรถเลยครับ ก็ให้ทางเราหารถให้แล้วก็พร้อมแต่งให้ด้วยครับ อย่างเช่น สอง คันนี้ฮะมาจากหัวหินนะครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเตรียมจะส่งให้เขาครับ คันนี้เป็นแบบไม่ตัดท้ายนะครับ ส่วนนี้คันนี้ตัดท้าย คันนี้จากจังหวัดสุรินทร์ครับก็หารถให้พร้อมแต่งนะครับ พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยเลขไมล์ก็ไม่ไม่ถึงหมื่นโลฮะหลักพันเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มีของแต่งมาบ้างด้วย จบสวยๆหล่อๆนะครับ พวกนี้ประมาณ สามแสนกว่าบาทนะครับ สามารถที่จะซื้อได้เป็นมือสอง แต่คันนี้เป็น ที หนึ่งสองศูนย์ ป้ายแดงออกจากโชว์รูมนะฮะที่ Triumph พัทยา แล้วก็ยกมาทำกับเราฮะ เดี๋ยวทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยคันนี้ก็ส่งที่ชลบุรีครับ เอาเป็นว่าใครที่อยากได้สไตล์แบบนี้ก็อย่าลืมนะฮะ นึกถึงผมด้วยฮะ นึกถึงมอเตอร์ไซค์นึกถึงแอมฮะ จัดการให้ได้ทุกคันครับ